อร์ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เบอร์โทรเราถูกต้องเนาะศูนย์หกสองสี่สามสอง เจ็ดหนึ่งห้าสาม
ใช่ครับถูกต้องครับขอบคุณมากครับ
เหมือนกัน
หมอแถมฉีดให้พ่อด้วยเหรอไม่ต้อง <laughs> ผมกลับกันนะครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับ พ่อถนัดฉีดพ่อไม่ถนัดให้คนอื่นฉีด <laughs> เดวิล อ่าน้ำชาเข้าบล็อกก่อนลูก อึ๊บ อืม อยู่ในบล็อกกันนะ เดวิล อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยว่าไง <laughs> อ่ะ พ่อเรียนราดมากไปอีก ไม่รู้ว่าแจกเบอร์ไปแล้ว ที่เหลือก็โทรตามเลยแล้วกัน อ้าวยังอยู่หรือเราอะ ฮะ ไปยัง อืม ไป โอเค สบายใจได้ ผมเป็นคนรักครอบครัวจะตาย ไอ้โทรมาเนาะ ฮัลโหลครับ อ่า มีพัสดุมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้แกะเลยครับแม่ อ๋อ ครับครับ ผม ครับ อ๋อใช่ใช่ครับผมถึงต้องล้างให้ดีครับ ใช่ ครับ ครับ ไม่ได้เลยครับกินเศษอาหารข้างนอกไม่ได้เลย <laughs> ครับ ครับ อ่าครับแล้วหลานเป็นไงบ้างครับดีขึ้นยังครับ <laughs> อ๋อครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อ ครับ ฉลาดเกิน <laughs> เป็นอย่างนี้ <laughs> อ่าอ่า โอ้โห อ่า อืม ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ <laughs> ชิเพนเลย เอฟ สิบหก อ่ะโอ้โห เก่งมากเลยครับ <laughs> เออ อ๋อไม่ถูกกัน <laughs> เออ เออ อ๋อ เหรอครับอืม อ๋ออยู่ใต้เหรอครับ อืมผมก็ผมก็จะลงใต้เหมือนกันนะครับ คิด เปล่าไปเที่ยว <laughs> ไม่ไป อ๋ออยู่สุราษฎร์ อ๋อ ครับ อ่าฮะ อ๋อต่อ อ๋อครับ <laughs> ครับ อ่าเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับแม่ ครับ อ่า อะไร อ๋อ power bank ครับ ครับ ครับครับครับ ครับแม่ อ๋อโทรได้ครับ <laughs> โทรได้ครับ <laughs> ครับ ครับเดี๋ยวบอกให้ครับ ครับ ครับ ครับผมไม่ได้ ครับเดี๋ยวผมรอรอผสมลูกหมาเลยเดี๋ยวผมให้อาจารย์ตูนไปทำใหม่ ครับ อ๋อ อ๋อหน้าหนาวอ่ะ งานน้ำฝนไม่อร่อยอ่ะ ผมผมกินได้หมดอะแม่ <laughs> อ๋อ ครับ อืม เอาดี อ๋อ น่าจะได้ อืม อ๋อครับ ครับ อ่า มันอยู่ที่คนครูครูฝึกด้วยครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ อ๋อครับ ปิดแอร์หนีแม่ง อ๋อ ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ครับ อ๋อครับ ครับแม่ครับแม่ ครับครับ วันนี้เอาหมาไปทำวัคซีนมาครับ เชิญครับ เชิญลงครับ อ้าวลง เออ หนำใจละ เอา ไม่ลงมา ลงมา เออ อย่ายุ่งมันไอ้เตี้ย เอา เอาลุยน้ำลงน้ำเร็ว ลงน้ำ ไม่เนี่ย ไปได้ป่ะ อ่านะ ไปไม่ได้ก็ตามมันเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งสี่ห้าปีแล้ว ใช่ คงจะกลัว อ่านี่นะครับสายจูงไจแอนท์ แดงแรงฤทธิ์ <coughs> ไปได้ป่ะไม่ไม่ได้ได้ได้ไปเอง เดี๋ยว ถอดนี่ก่อน อ๋อ <laughs> ไม่แม่เสียหน้าเลยเหรอ ไม่ได้ ฮึบ อ๋อ อืม ครับ ไม่นี่ ไม่ นี่ก่อนนี่ก่อน ว้าฮ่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 า ครับรู้แล้วครับห้ามอาบน้ำเมื่อกี้จะให้มันกินน้ำ <coughs> เน่าแน่ วัคซีนรวมครับประจำปีครับ ฉีดวัคซีนรวมประจำปีครับ หอมไม่ได้แล้วงดอาบน้ำ เห็นไหมครับ สายจูงมันจะลดระยะได้อะ ครับ เราลดระยะให้เร็วขึ้นแล้วก็จับนี่ปุ๊บนะ หอมไม่ได้แล้วหัวเหม็นแล้ว เข็มละสามร้อยกว่าบาทครับ คนเขาจะรักไม่อาบน้ำเขาก็รักไอ้ยา เช็ดตัวได้ครับ คนจะ คนจะรักนั่งอึเฉยๆก็รัก ฉีดแมวด้วยครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเจ้าของเก่าฉีดมาหรือยัง <laughs> เราไม่เรายังไม่ได้คุยกับเจ้าของเก่าเลยครับ <laughs> โรยแป้งก่อนหอม <laughs> จะดีหรือแม่ แม่จะรักแค่แอนนั่งขี้แม่ก็รัก ใช่ไหมใจแอน มีตดด้วย <laughs> ฉีดน้ำหอมบนหัว ถ้าแม่จะรักแค่แอนนั่งขี้เฉยๆแม่ก็รัก <laughs> เฮ้ย <coughs> ขี้เยอะมาก กินเยอะกันไงวันนี้น้ำหนักขึ้นด้วย ครั้งที่แล้วไปชั่งสี่สี่จุด สี่ตอนนี้เท่าไหร่วะสี่ สี่สิบห้ามั้ง หรือไงเนี่ย อือหือชื่นใจตรงนี้เนี่ย อือหือสวัสดีครับแม่ <coughs> อ้าวเดี๋ยวคืนนี้ประมูลสายจูงเส้นเก่านะ เส้นสีน้ำเงินมีใครจะรับไหม เตรียมตัวไว้เลย <laughs> เริ่มต้นที่เก้าบาท เพราะว่าจะ ลดระยะยาวให้มันละ เวลาถ่ายรูปจะได้ ปวดเอือ <laughs> ไปไหน ใช่ครับกินดึกแล้วนอนน้ำหนักขึ้น ช่วงอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ฟิตด้วยไง ไม่เสือกเรื่องของเขา <laughs> ไม่ ไม่ บอกห้าห้าออกสี่ห้า <laughs> ไม่เอาทะเบียนเลขทะเบียนสองคันไปรวมกันน่ะ ฮะ <laughs> ใช่เมื่อเช้าขนมครก <laughs> ห้ามไม่ได้อย่างนี้ <coughs> งวดหน้าแป้งทาไข่เลยเหรอ่ะ <laughs> ไปกลับบ้าน กินข้าวนอน <laughs> แล้วมาโทษหนุนน้ำหนักขึ้นนะ สามหนึ่งห้าห้าใช่ไหม เออ สามหนึ่งห้าห้าบวกสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ละ ไม่แทงกันเข้าไปอ่ะ <laughs> เอาแม่ ไม่ <laughs> อ๋อ แม่ไม่ต้องแล้วแม่แม่โอนมาให้แล้วครับค่าวัคซีนอ่ะ แม่ไม่ต้องแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <coughs> ออกแล้วพูดอะไรก็ถูกอ่ะใช่แม่ <laughs> วันหน้าเอาใหม่ <laughs> มันมีอะไรข้างใน โอ้ย สวัสดีครับพี่ชาติ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย อ้าว ไม่คืนหลักรถอ่ะ อืม ฮะมาเข้าบล็อกอ่ะ ไหน นี่ นี่เข้าเปล่า <laughs> นี่บล็อกเดวิลไว้แล้วเนี่ยฮะ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ไอ้เที่ยวเที่ยว โอ้โหจะเที่ยวอย่างเดียวเลย อ๋อขอบคุณมากๆครับแม่ ค่าวัคซีนไม่ต้องแล้วนะครับแม่แม่โอนมาให้แล้ว <laughs> พ่ออายุยี่สิบหก เออออกมา <laughs> จะไปไหนอ่ะ ฮะ แหม อะไร จะไปอย่างเดียวเลยเราอะ เอาลงแล้ว เดี๋ยวเอารถไปทำ รถยัง ยังไม่ทำอะไรมากเลยเนี่ยรถอะ <coughs> พอแล้ว <laughs> เอา ไป เข้าบ้าน น้ำชากูไหนวะเนี่ย น้ำชาอยู่ไหนวะเนี่ย คอย เอา เร็วเข้ากรง คอยคอย <laughs> จะซื้อลอตเตอรี่ไว้อ่ะ <laughs> ไม่ใช่สามแปดเลย ใครบอกผมสามแปด ฮะ ผมเกิดสองหก ผมก็ยี่สิบหกนี่ <laughs> ก็เพิ่งเอาบล็อกลงเนี่ยเอาบล็อกลงจากรถเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนจะค่อยๆทำใจเย็นๆฮะเพิ่งจะเคลียร์งานออกไปหมด <laughs> หมดดีหรือเปล่ายังไม่หมดดี อืม เดี๋ยวอ๋อผมไปเติมแก๊สมาแล้วนะผมต้มไก่ให้มันก่อน เดี๋ยว อยู่กับแอนก่อน อืม เปิดตู้เย็นก่อน ไก่จ้า อืม อ้าวโทษทีโทษทีโทษทีแจ๊น พ่อขอโทษที อืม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  อ่ะ เออ อ้าว อ้าว กินไป อืม ไงน้ำเย็น <laughs> เอาเอาขวดแช่แช่แข็งเลยแช่เป็นน้ำแข็งเลย ทีเนี้ยไม่ขาดแล้วน้ำเย็นอ่ะ อืม อ้าย โอเคแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมกดไลค์ใหม่